นี้ใบขาวนะครับ เอาใบขาวก่อนเลย เนี่ย รอบนี้ใบขาวนะไม่ต้องลีลาปล่อยเลยวัดใจเข้าก็เข้าหรือก็คุณหลุดนะครับใบขาวนะครับรอบนี้แบ่งปันให้เหมือนเดิม ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็คือวันนี้ <coughs> วันนี้จะวันนี้อยู่ที่อุบลนะครับขออนุญาตเข้าพื้นที่อุบลราชธานีพรุ่งนี้จะไปวัดผานางคอยนะครับเพราะว่า มาแบบไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันแม่บอกว่าอยากมาก็เลยมานะครับก็คือวัดผานางคอยนะครับพรุ่งนี้จะไปหาเจ้าแม่นางคอยนะครับแล้วก็จะขึ้นไปหาองค์ปู่ องค์ปู่อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน ไปมาแล้วครับ แล้วก็ จะไปหาอีกครับพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้มาวันนี้ไม่ไม่ทันครับ เพิ่งไปมาครับแล้ว วันแล้วพรุ่งนี้จะไปอีกครับ แม่ชวนมาก็เลยมา ชื่อวัดอะไรนะชื่อชื่อชื่อวัด วัดผานางคอยนะครับ ตอนนี้ใครยังไม่กดไลค์ยังไม่กดแชร์นะครับยังไม่กดลิงก์ข้างล่างใครอยากเข้ากลุ่มก็กดเข้าไปได้เลยจากกดเข้าไปรีบกดครับรีบกด <coughs> ไอโทรศัพท์มันอัปเดตใหม่ครับมัน งงงกับระบบอยู่เลย นี่ครับ องค์ปู่ชื่อว่า ผานางคอยครับพรุ่งนี้จะไปผานางคอยอีก นี่ครับ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่พรุ่งนี้จะไปที่ผานางคอยอีกนะครับ จะไปหาปู่นะครับส่วนแม่ก็จะไปหาเจ้าแม่นางคอยนะครับแม่บอกแม่อยากมาก็เลยมานี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาเจ้าแม่นางคอยนะครับ เจ้าแม่อันเจ้าแม่นางคอยนะครับอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ อยู่วัดผานางคอยนะครับแต่ว่าองค์ปู่องค์นี้ชื่อว่าองค์ปู่อะไรนะ แต่ว่าเป็นปู่องค์ดำครับ ได้ถ่ายป้ายมาไหมน้อง เนี่ยครับ น่าจะเป็นองค์ปู่ ผมก็จำไม่ได้นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาองค์ปู่นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณจะไลฟ์ให้ชมนะครับเคยก็คือไปมาแล้วหนึ่งรอบก็คือว่าบอกเลยว่าถ้าคนไม่ไม่มีบุญไปไม่ถึงไปบ่ฮอดครับเพราะว่ามันกันมันกันดารมากแล้วมันต้องขึ้นเขามันต้องมันต้องมันคือมันต้องมันต้องขึ้นไต่จากตีนเขาครับแล้วก็ขึ้นไปบนเขาแล้วจะได้เห็นความงามของวัดผานางคอยถ้าใครไปมาก็จะรู้ว่าทางอ่ะมันยากลำบากแต่ใจเราอ่ะ มันไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจจะไปถ้าเกิดเรามีบุญถึงอะไรถึงเราก็ได้ไปนะครับเหมือนที่ผมไปมาแล้วพรุ่งนี้อาจจะ ก็จะไปหาปู่นะครับแต่ดูก่อนไม่แน่อาจจะจุดเลขธูปมาเอาไว้เป็นรัฐบาลก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ไม่จุดเดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้จะปล่อยเลขใบขาว อ่ะฟังครับแม่แม่พี่พี่สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีกับเพจไม่เอกวิเวพลุเจ้าพยาในการได้ประดับเกล้าใครชอบดูใครไม่ชอบผ่านนะครับ ขนมไทยนะเด่นสามกับเด่นแปด ผมก็เอาเลขสูตรนี่แหละมาจับครับรอบที่แล้วเสียดาย รอบที่แล้วเลขสูตรมีสามมีหนึ่งมีสี่แต่ไม่ได้จับสามมาจับหนึ่งกับสี่ตายห้าแจบ เออแจบว่าพอแม่งหกสองมาอีก เลขบ้านผมนำแต่ว่าวัน วันอังคารนะเดือนตุลานะครับแล้วออกวันโกนด้วย สามกับแปดเนี่ยลอตเตอรี่สามเปลี่ยนเนี่ยซื้อไว้แล้วก็ อย่าลืมซื้อนะที่ที่ลอตเตอรี่นะไปซื้อเลยสามหกแล้วก็หกสาม ต้องจัด ดึงไว้สักคู่สองคู่ครับสักใบหนึ่งใบสามหกหกสามสามแปดแปดสาม อยากให้ออกแปดสามแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม ตดใส่หน้าสักทีหนึ่งออกเลย <laughs> ทันไหมทันไหมอ่ะขนมไทย นี่เป็นเลขสูตรขนมไทยครับแต่ผม วันอังคารเนี่ยมันต้อง มันที่มันมันน่ากลัวมีศูนย์ครับผมผมบอกเลยนะ คือสี่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเด่นสามกับแปด เราไม่ต้องมาลีลากันอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวผมจะปล่อยชุด เพราะว่าเนี่ยเราก็ปล่อยไปผมก็ปล่อยไปสามหางแล้วครับเนี่ย เลขสูตรเนี่ยงวดนี้มันจะมีหนึ่งมีสามมีแปดเนี่ยแล้วเนี่ยเด่นเด่นวันอังคารเนี่ยไปพิจารณาดูสามศูนย์แปดเจ็ดครับสามศูนย์ สามแปดแล้วก็ หนึ่งแปดเนี่ยแต่ทำไมไม่เอาหนึ่งสามหนึ่งสามเป็นเลขไม่ดีครับเป็นเลขไม่เป็นมงคลไม่ชอบ ชอบสามศูนย์ครับเพราะว่ารอบวันจันทร์วันอังคารที่จะออกเนี่ยสำหรับขนมไทยเนี่ยอาจจะมีศูนย์ จะมาศูนย์สามไหมศูนย์แปดไหมศูนย์เจ็ดไหมพิจารณาแต่ว่าสามตัวนี้ต้องซื้ออันนี้ใบขาวนะครับชอบซื้อไม่ชอบปล่อยผ่านเลย นะครับหนึ่งสามแปดจะเอาไปเล่นลาวก่อนก็ได้นะครับหนึ่งสามแปด สามศูนย์แปดสามแล้วก็หนึ่งแปดเลขเด่นวันอังคารสามศูนย์แปดเจ็ดนะครับ วันอังคารนะครับอาจจะมีศูนย์นะครับลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือจะเป็นเลขสูตรนะครับ รอบนี้ไม่เอาใบขาวแล้วเอาแบบใหม่ ใบหน้าอันอ้วนตุ้ยนะครับ <laughs> อันหล่อเราเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แคปไปให้โชคดีเด้อ ชอบตามไม่ชอบก็ผ่านนะเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าพวกแม่ๆเอง <laughs> ผมก็ให้เป็นเราผมก็ให้เป็นแค่แนวทางอ่ะโอเคครับขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน รัฐบาลให้แล้วหนึ่งสามแปดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลงคลิปเลียวให้นะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยโอเคนะครับโชคดีนะ